There is no savior, no more hope, no more Batman.
พี่โอ๊ตอยากดูหนังเหรอพี่
อะไร เนี่ยดูในคอม
แล้วมันมีให้ดูไหมหนังใหม่ๆมันมีให้ดูไหมจะดูในโรง
อันเนี้ย อ้าว
โรงมันเต็มนี่พี่
อ๋อเออลงก็เต็ม
วันวันนี้วันนี้เมื่อกี้ผมเช็คตารางตัวหนังมาแล้วเขาบอกเต็มอ่ะ
เออ ไม่คือบางทีหนังมันเข้าใหม่ๆแล้วมันแบบ โรงมันเต็มไงคือ
เออ
เออ
คนมันแห่ไปดูกันวันแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
โอ้โหเยอะยิ่งเสาร์อาทิตย์นะพี่ ไม่ต้องดูเลยดีกว่า
รอดูนี่พี่บิ๊กบิ๊กซีนีมา
โอ้โห
อ๋อ
มันก็นานไปเฮ้ยแต่งง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว Big Cinema นี่เคยดูป่ะ
ทุกทุกวันเสาร์อ่ะ
คือคือ เออคือแม่งคือมันแม่งพากย์ไทยด้วย
เออ ใช่
เออ
แล้วแม่งมีฟอนต์ภาษาไทยข้างล่าง
อ้าวบางคนเขาอ่านไม่ได
เออ
อ๋
ไม่ใช่เขามีเขามี
้
อ
ระบบในแคมเปลี่ยนแสงเอ้ยเปลี่ยนเสียงไง
ได้ยินได้ยินไม่ชัดเขาก็อ่านซับไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อาจจะแบบเพื่อคนหูหนวก
เออ
อ๋
เออ
โอดินสันก็เลยรู้ว่าโอดินสันอะไร
อโอเค โอดินสัน
เออโอเค
โอเคทำไงดีวะพี่โอ๊ตมันลงเต็มไปหมดเลย
ยัง อ๋อก็ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวเราก็รอบิดเอานะครับสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวบิดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวบิดบิดไล
ฮะ
บิดไล
กูว่าเฮียแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
แซวเล่น
เลวแล้วแบบนี้
เอางี้เอางี้อยากดูหนังใช่ไหม
ใช่
ผมเนรมิต
นิรมิต
โรงเนรมิตขอโทษผมเนรมิตโรงหนังส่วนตัวให้คุณได้เลยครับ
เออ
เฮ้ย
โรงหนังส่วนตัว
แต่ ใช่แต่ว่า
เดี๋ยว ไม่มีตังค์ไปซื้อ home theater นะเว้ยพี่
ผมขอแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น
เฮ้ย
จริงเรามีงบแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับคุณสามารถสร้างโรงหนังส่วนตัวได้รวมไปถึงโรงหนังเผื่อเพื่อนๆดูได้ด้วย
นึกว่าอย่างนั้น อุ้ย
มีสองเวอร์ชั่น
มันทำได้ขนาดนั้นเลย
ร้อยกว่าบาท
คนอื่นทำอ่ะมีเวอร์ชั่นเดียวแต่ผมมาทำให้เลยสองเวอร์ชั่น
เหรอ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือเดี๋ยว คือร้อยกว่าบาทนี่
ต้องตกใจขนาดนั้น
นี่ได้ทั้งดูคนเดียว
ถูกต้อง
แล้วก็ดูแบบ
โอ้โห
co-op ด้วย
ถูกต้องดูแบบ co-op ได้ด้วยดูคนเดียวนี่จะง่ายหน่อย mechanic น้อย
ถ้าไม่ได้อ่านว่าคูปเหรอ
โอขีด
อ๋อ
โอ พี
อ่านว่าคูปมาตลอด
แบบนี้จะมีฟูตูเร่ได้ยังไงเนี่ย
ฟูตุเร่
ฟิวเจอร์
จะบอกว่าคืออย่างนี้ครับเราจะเห็นคนในโซเชียลทำกันเยอะแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราน่ามาลองทำกันดูบ้าง
ครับ ทำยังไงครับ
ลองดูครับเรามีแค่มือถือเพียงเครื่องเดียวครับกับอุปกรณ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นคุณก็จะสามารถ เนรมิตโรงหนังส่วนตัวของคุณได้นี่ เท่านั้นยังไม่พออีก
พูดอย่างกับ
ฮะ
สิบนาที
จะขายของ
ไม่ใช่
อีกสิบนาที
Choose wisely
ไม่ให้
live well
วันนั้นขึ้นอีนี้ก่อน Quantum Television
Choose wisely
ไปโฆษณาให้เขาทำไมเรา
Why
มันยังอยู่อีกเหรอช่องนั้น
มันยังมีอยู่อีกเหรอ
มี
เอาละ
ว่าจำได้ยินอยู่ยังเห็นแวบๆได้ยิ้น
โอ
เหรอ
ข้างหูอยู่เลยโอเคครับ
ต้องคนนอนดึกๆนะจะคุ้ม
อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อน
เออไปดู
เออว่าต้องใช้อะไรกันบ้าง มาเตรียมของไว้ให้แล้ว
เฮ้ย
ตามนี้
ไอของพวกนี้มันจะทำโรงหนังได้ยังไงวะพี่
โรงหนังไม่ธรรมดาด้วยครับเป็นโรงหนังแบบว่าอันนี้ผมคัดมาแล้วจากโลกโซเชียลของเรา
ยังไง อ่า
จะมีด้วยกันอยู่สองประเภทด้วยกันครับ
ปกติปกตินี่เขาใช้โรงไม้ รอบนี้เราใช้โรงหนัง
อืมหืม
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่หาเหรอ
เอางี้จะบอกว่าโรงหนังประดิษฐ์ของผมเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้กล่องทั้งหมดสองขนาดด้วยกันนะครับกล่องขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเราจะเอาไว้ใช้สำหรับดูคนเดียว
อ่าเป็นสมมติว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
อ่าเป็น ใช่แล้วนะครับ
กล่องใหญ่ไว้ดูคนเดียว
ไว้ดูคนเดียว
กล่องเล็กนี่ดูครึ่งคนเลยพี่
เออทำไมทำไมกล่องใหญ่มันดูได้คนเดียววะพี่
กล่องเล็กเนี่ย
เออ
เพราะอุปกรณ์มันน้อยทำได้ง่ายและสะดวกมากหาแค่กล่องใบใหญ่ๆใบเดียวคัตเตอร์หน่อยเดียวนี่จัดการได้เรียบร้อยแต่
อ๋อ
อ่า
กล่องเล็กเนี่ยจะต้องซับซ้อนหน่อยเพราะเราจะมีอุปกรณ์เสริม
อืมยังไง
อ่านะครับผมก็คือ นี่ครับแว่นขยายนั่นเองอ่าหลายๆคนน่าจะเริ่ม get ละเริ่มเห็นในโซเชียลผมเลยอยากทำ
เออ
เหรอ
ดีนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบดูหนังคนเดียวไม่มีใครกวนเนี่ยแล้วแบบ
ใช่
อ่าขี้เกียจไปเปิดทีวีดูในมือถือเปิดเน็ตดูในมือถือเอาเลยอะไรเงี้ย
ครับผมซึ่งอุปกรณ์นะครับหลักๆแล้วเนี่ยทางของทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยครับจะมีก็คือกล่องก่อนกล่องก็คือรูปทรงที่จะเอาไว้ใช้ในการประคองนะครับหนังส่วนตัวของเรานะครับกล่องใหญ่หน่อยเพราะต้องการพื้นที่ในการส่องสูงจะต้องแบบว่า
เออ
ส่องได้แบบครอบหัวได้อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวจะทำออกมาเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือนั่งเป็นกันดั้มเลยนะ
เอออะไรอย่างนั้นเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันจริงๆเอาไว้ใช้นอนดูมันง่ายกว่านะครับส่วนอีกอันหนึ่งนั่นก็คืออันนี้กล่องเล็กตัวนี้นะครับเราจะใช้คู่กับเลนส์เอาเลนส์มา
อ่า
อ่าซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวทำการฉายนะครับแสงออกจากมือถือออกไปเป็นโปรเจคเตอร์
อืม เป็นโปรเจคเตอร์ทำประดิษฐ์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแต่จะมาลองดูกันครับว่าออกมาแล้วผลมันจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ในโลกโซเชียลคุยกันบอกว่าบางทีต่อออกประกอบมาแล้วเนี่ยแสงมันไม่ออกมันเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าภาพมันไม่ออกมันออกมาแต่แสงขาวๆนะครับผมอ่ะโอเค
อืม
ว่าแล้วเอางี้เดี๋ยวแบ่งทีมมันก่อนอ่ะทีมนี้เอาไปทำอันนี้ก่อนทีมนี้เอาไปทำรุ่นเล็ก
อ่า
อ่าส่วนผมเดี๋ยวจะทำรุ่นเดี่ยวกล่องใหญ่
โอเค
อ่าแล้วออกมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ เอาละครับวันนี้ก็แยกย้ายกันไปทดลองนะครับอันนี้เมื่อกี้เขาก็ไปทดลองที่ห้องมืดอยู่ส่วนผมเนี่ยก็เสร็จแล้วรุ่นของผมมันจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ครับพอเราตัดได้ทรงของมันแล้วใช่ไหมครับนี่ฮะเราก็จะได้ช่องมองนึกภาพออกปะเราก็จะวางมือถือไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ามันผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมไม่ตายแล้ว
เราก็ได้ทำการทดลองกันแล้วได้ข่าวว่าคุณมีหลาย mark มาก
โอ้โห เรียกว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยเป็น mark ที่ห้าที่หกนะฮะเพราะว่าเพราะว่าการทำโปรเจคเตอร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
<laughs> เกิดเรื่องไง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขนาดของกล่อง
เย่
ขนาดของเลนส์
เย่
แล้วก็ขนาดของ device ที่ใช้
มือถือ อ่า
โทรศัพท์มือถือ
อ่ายิ่งหน้ายิ่งหน้ามันจะมีเกี่ยวกับขนาดของหน้าจอ
ใช่
เย่
ยิ่งหน้าจอเล็กเนี่ยขนาดของกล่องและเลนส์เนี่ย
ครับ
ก็ต้องแปรผันไปตามนั้น
เอาจริงป่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยแต่เราก็ได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องอึ้ง
เออทึ่ง
นะฮะ เออ
แล้วคุณจะต้องทึ่ง
มีคลิปด้วย
มีคลิปมีคลิป
เออ
เออ
กดดู
ไม่เอางี้ก่อนของคุณนี่
อ่า
mark ที่เท่าไหร่
อันเนี้ย Mark หกเลยเอาจริง
อันนี้ Mark หก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู mark ขอดู
ผ่านทั้งหมดหกกล่อง
mark แรกๆก่อน mark แรกๆประมาณไหน
ไอ้ เดี๋ยวก่อน Mark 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 แรกเป็นกล่องนี้ Mark แรกเป็นกล่องนี้แต่ว่าเจาะดูใช้เลนส์เล็ก
อ่า
มอง
ทำทำตามสูตรที่เรา
อ๋อ
ใช่จริงๆดูได้เหมือนกันแต่ว่าขนาดจอเนี่ยที่ฉายออกไปเนี่ยเท่ามือถือเลย
เห็นกันอยู่ อ่า อ่า เท่ามือถือเลย
เออแล้วก็ใกล้แบบดูมือถือเถอะถ้าจะอย่างนั้น
โอเคโอเค
อ๋อ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต่อไปก็อันนี้
พัฒนามาเรื่อยว่างั้น
อันนี้อันนี้จะลดขนาดกล่องลงมาหน่อย
อ่าแล้วผลที่ได้คือ
ไม่หน่อยนะพี่ลดมาโคตรเยอะเลยนะ
เออลดลงมาเยอะเลย
เออ
ผลที่ได้คือ
ผลที่ได้คือโฟกัสไม่ได้
อ่า
คือหลุดโฟกัสมากด้วยด้วยขนาดกล่องที่มันเล็กไปนะ
ครับ
คือจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันก็
ครับ
ใช่มันไม่ได้มันมัว
มัวหมด
อ่าโอเคนะครับ
หมด
อ๋อ
ผมก็
และที่เฮียสุดเลยเฮียมากคืออันนี้
<laughs> เอาอะไรไปคิดทำ mark นี้ขึ้นมา
อันนี้อันนี้อันนี้ Mark Three
อันนี้ Mark three
อ่า
อ่า
มันเริ่มเลยฮะเลนส์มันเริ่มเลยแต่ว่าขนาดกล่องนี่บางบางเท่านี้
ไม่ได้
แล้วเอาโทรศัพท์แปะนี่
ไม่ได้ผล
ไม่ก็ตั้งดูอย่างนี้เอา
<laughs>
ดูผ่านเลนส์
เพื่อ มันก็บังดิ
เออ
เพื่อ
ดูผ่านเลนส์เอาแต่ว่าในที่สุดเนี่ยต้องมันก็ต้องใช้ Mark นี้นะฮะเป็น Mark
ครับผม
คือเอา Mark หนึ่งมาดัดแปลงใหม่
หก ใช่เราใช้เลนส์สองขนาด
โอ้โหเป็นการเป็นตัวขับเคลื่อน
นะฮะ ถูกต้องเคยเคยเห็นอ่านแต่บทความว่าเฮ้ยมันทำโปรเจคเตอร์ได้จริงไหม
อ่า
อ่าเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้น
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าเราลองให้แล้วเนี่ยมันต้องใช้เลนส์สองขนาดก็คือใช้เลนส์ตัวนี้นะครับเสียบไว้อ่าเสียบไว้ด้านในนะฮะเสียบไว้อย่างนี้แล้วก็มือถือนี่จะอยู่ที่ตรงตำแหน่งนี้
ตัวเล็ก
และชิ่งสัญญาณออกไปสองอันสองชิ่ง
ใช่ครับเพราะว่าใช้อันนี้เป็นตัวโฟกัสแสง
อ่า
อ่า แล้วก็ผ่านเลนส์ใหญ่ออกไป
ครับผม
นะฮะ
แล้วแล้วอย่างนี้นี่มือถือต้องวางคว่ำหรือว่า
มันต้องวางกลับหัว
ต้องกลับยังไงคือมีสองอันก็กลับหัวอยู่ดี
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
อ๋
ก็คือต้องวาง
นะครับ
อ
กลับหัว
โอ
ครับ
นะครับ
เคครับผม อ่ะ ส่วนของผมฮะ ก็จะเป็นแบบต้นแบบแรกๆ ที่ diy แบบง่ายๆ
เออ
อันนี้อันนี้คือ
แต่ว่า stable มาก
one player
ใช่ แบบคนเดียว
อ่า
เล่นคนเดียว
อันนี้
อ่า
ดูคนเดียว
แบบอันนี้แบบอะไรนะ แบบคูป
อันนี้แบบ co-op
เออ co-op co-op
co-op อ๋อ
อ่า อันนี้แบบคนเดียวนะฮะ ก็จะใช้กล่องนะครับครอบไปเลย
อ่ะ
อย่างนี้
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ให้เราวางคือโทรศัพท์มือถือเนี่ย
หลังจากนั้นมันก็ตก
วางไว้ตรงนี้
อ่า
หลังจากนั้นเราก็นอน
ก็นอนลงไป
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้หูฟังเสียบฟังเอา
เรียกว่าเป็น home theater ส่วนตัวเลย
คืออันนี้ส่วนตัวแน่นอนคือดูคนเดียวเลยให้
ก็
อืม
จบไป
นี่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 ก็สาธิตให้ดูนิดนึง
อ่าอ่าอ่าเสร็จแล้วใส่
อ่าก็ใส่ใส่หูฟังไว้แล้วก็เอามือถือแปะ
อ่า เอามาเถอะ
วางวาง
แปะไว้ข้างในเออแล้ว
อ่า
แปะไว้ข้างในบ้านอะไรอะ
ก็
เอาวางไว้ข้างนอก
วางไว้ข้างนอก
อ๋อเหรอ
เออ เราอุตส่าห์ทำชั้นวางไว้ให้แล้ว
เออ โอเค
เออ
เออ อย่างงี้
ก็ฟังไปคน
วางไว้
อ่าอย่างงี้
เดียว
เออ แล้วเราก็นอนดูคนเดียวไปเลย
เงียบเงียบ
คนเดียวเงียบๆสบายไป
ใช่ครับ
อย่างนี้นะครับผมแต่
เออแต่สำหรับนะฮะสำหรับชุด home theater นี้นะครับ Mark หกเนี่ยถ้าจะให้ดีนะ
ครับ
มันต้องมีอุปกรณ์เสริมคือลำโพง wireless
อ่า
โอ้โห ถ้าเกิดมีนี่คือแบบฟินแล้วอ่ะ
ส่วนอันนี้นะฮะใช้แค่หูฟังก็พอ ก็คือพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเราใส่หูฟังดูคนเดียวข้างในฟินมาก เพราะมันจะเงียบมากเลยนะฮะ
ถูกต้อง คือขโมยเข้าบ้านยกของไปหมดบ้านแล้ว
โอเค ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เรื่อง
ครับผม
ครับ
โอเคครับมาว่าแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบระบบกันดีกว่าว่าออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง
ครับ
ก็ ลองทดสอบกันไปแล้วนะฮะ ก็สรุปว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างเกี่ยวกับ
ครับ
การทำโปรเจคเตอร์
ครับ
นะฮะ ในเรื่องของแสงสว่าง จริงๆเนี่ยเราอยากจะถ่ายให้มันเห็นชัดๆว่าเออภาพที่ได้มันเป็นยังไง แต่ว่าในความมืดเนี่ยการการแสดงภาพจากโปรเจคเตอร์เนี่ยมันต้องการความมืดมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าไอ้กล้องเนี่ยมันไม่สามารถจับภาพที่มันฉายออกมาได้นะฮะ
อยู่นิ่งได้ป่ะโอเค
หันอะไรนักหนาเนี่ย ส่วนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วมันเป็น basic ครับ ก็เอามือถือมาวางแล้วก็เอาไอ้นี่คุมนะฮะ ใส่หูฟัง
ครับ
ก็ดูแล้วก็เป็นส่วนตัวดีนะครับ
เอาจริงๆผมแนะนำไอ้แบบซิงเกิลนี้มากกว่าเพราะ
ครับผม
อ่า
เพราะเชื่อว่าทุกคนมีมือถืออยู่แล้วแหละ
ใช่
มีมือถือใช้กันอยู่แล้วแหละ
ไม่แล้วก็เอามือถือดูเอาง่ายกว่า
ไม่ใช่สิใส่หูฟังด้วยอ่าหู
ว่าย อ๋อ
ครับผม
ฟังก็ไม่แพงนะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็มีแถมจากมือถือด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง
นะฮะก็ใช้คู่กับไอ้นี่
ครับผม
ใช่ฮะ
คือคือ
ก็ง่าย
คือจริงๆ ถ้าเราประดิษฐ์เองเนี่ยฮะมันก็เอ่ออันเนี้ยผมว่าน่าจะ success สุด
อืม
เพราะว่าเราควบคุมได้ แล้วก็ไม่ได้เล่นกับ
ถูก
mechanic เยอะ
ใช่
อ่าแต่พอเวลาเราทำแบบอ่าใช้เลนส์แบบ Mark ทู
อืม
มันปรากฏว่าการขยับเลนส์เนี่ยมันส่งผลหมดเลยครับ ตั้งแต่ระยะของกล้องระยะระยะของมือถือเออขยะของกล่องนะฮะให้มันให้มือถือให้ให้ให้มือถือกับเลนส์อยู่ด้วยได้ด้วยตำแหน่งที่ถูกต้อง
ขนาดของกล่อง ใช่
แล้วก็ระยะในการดูอีกนะฮะเสร็จแล้วนี่พอเราทำเอาเลนส์มาวางคร่อมกันว้ายดัง พอเอาเลนส์มาคร่อมกันปรากฏว่ามันมันชัดขึ้น แต่ว่าภาพมันกลับด้านแทน
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยรบกวนให้ซื้อมันมีขายเว้ย
ถูก อะไรขาย
ๆอะไร
ไอ้นั่นน่ะมันมีขายจริงๆแล้วมันมีขายเลยแบบสำเร็จรูป
อ๋อไอ้โปรเจคเตอร์ใช่ไหม
เขาทำมาเป็น ใช่เทมเขาเขาจะเป็นกระดาษครับ แล้วก็กระดาษเนี่ยฮะติดตั้งเลนส์ไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องเลย คุณแค่เอามือถือเนี่ยวางวางในลิ้นชักของเขาแล้วลิ้นชักเขา
อืม ไปวาง
อ๋อคือไอ
จะปิดประกอบพอดีเลย
ไอแบบ co-op ที่เราทำเนี่ย คือมีแบบ
อ่า
low cost ขายอยู่แล้ว
อืมแล้วเรามานั่งทำทำไมวะเนี่ย
ใช่ครับ
เออ
ปัดโธ่
ก็ลองหาซื้อดูในในในไอ้นี่ครับหาลองหาซื้อดูในพวกโลกโซเชียลเนี่ยมีขายทรง
อืม
ครับ
สวยด้วยเป็นกระดาษออกมาทำรูปร่างคล้ายๆเครื่องฉายหนังเก่า
อ๋
ครับ
นะครับผมอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
อ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสนุกคนเดียวเล่นคนเดียวก็แบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องฮะ
นะครับผมประมาณนี้
ก็เป็นอันว่าคอนเทนต์ของเราในสัปดาห์นี้ก็เบาๆนะฮะ กับการทดลองประดิษฐ์อุปกรณ์การดูหนัง
ครับ ได้
อืม
นะครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ศุกร์หน้ารับรองว่ามีอะไรเด็ดๆมาให้ดูแน่นอนฮะต้อง
อ่ะ
ครับ
ติดตามครับผมกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดถูกใจก็รบกวนแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
เออ ใช่ครับ แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นดีๆ หรือว่าแบบเออใครลองเอาไปทำแล้วเป็นผลยังไง
คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
เออ คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ ยิ่งยิ่งถ้าเป็นไอแบบไอ
อ่า
co-op เราเนี่ย
ถูก
คือถ้าน้องทำสำเร็จนะฮะ บอกเราด้วยนะฮะ เราจะได้เราเผื่อเราจะหายโง่
เออ อ่า
คือคือถ้าน้องทำสำเร็จแล้วเราแม่งไม่มีปัญญา
เราจะได้หายไฟล์สักที
เออ นะฮะ ก็คือเรา
ครับ
ครับ
อาจจะต้องพิจารณาตัวเอง มีเทคนิคอะไรมาบอกกันได้นะฮะ
ใช่ครับ
เย่
เราจะได้เอาไปแก้ไข
สำหรับสัปดาห์นี้ครับ พวกเราสามคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับว้ายเงี้
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station